Oh shit he
โอ้
again. Joy flashbang.
โอ้ย flashbang
<laughs>
<chuckles>
ทำไมฉันตัวม่วง
ในวัน
ในวัน ต้องเล่นถึง5ไนท์เหรอ
โอ้ยเกมนานนะเกมนานนะได้หลาย
จีวัน
EP นะ
USA, 1993.
1993
After a long financial struggle,
บังเมื่อกับกู รู้เนื้อเรื่องหมดแล้วใช่ไหม
you finally found a summer job.
พอรู้แล้วครับแล้วก็แต่ยังไงก็ต้องทับซับอยู่ดีครับ
ก็คือสภาพที่กูตอนเวลาเล่นเกม
Freddy Fazbear's Pizza,
นี่กูจะกลายแบบว่า
looking for night guards to keep
<chuckles>
the closing
Stop Shut up
of the children who died there.
มี shop ด้วย
เฮ้ย
Desperate for money, you chose to ignore these facts
ไม่ได้ยินเสียงเหี้ยเลย
ไอ้หนาว
and made your way to the location for your first night.
ดาวอยู่ที่กูก่อนแล้ว
นาฬิกาเพื่ออะไรวะ
ไม่รู้อ่ะ
ดูเวลา
พี่มานี่ก่อนพี่มานี่ก่อนพี่มาดูตรงนี้ก่อนเฮ้ย ไปที่ห้องนิรภัย
เปิดไปได้อะไร อุ้ยแย่แล้วไอ้ยี่ดิน
กูหับกูไม่ใหม่มึงเดี๋ยวกูไม่ใหม่มึงเดี๋ยวมันแดนกันอยู่ไอ้พวกหมีอ่ะเดี๋ยวผมดูจอให้
บางดูกระจก เออเฮ้ยอะไรอี
มันมืดบ้าง
อะไร is coming วะ
มันเป็นภาพหลอนเฉยๆครับไม่มีอะไรครับ
ไม่มี
ความหลอนบริเฟดี
มึงหลอนครับมึงหลอนครับ
ฉันเป็นยาม
เอาแล้วเปิดกล้องอย่างวะเปิดไฟเปิดใช้แสง
โอ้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 ยโอ้ยปิดปิดปิดไม่มีพลังงานอยู่
อืมเปิดดู
เฮ้ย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 คือจะบอกว่าเราต้องเก็บพลังงานไว้ใช้ตอนจำเป็นครับเพราะไม่งั้นมันหมดแล้วเราจะตายกันยกคณะ
อะไรคือพลังงาน
power ไงพี่
จอครับ power 92% แล้วตอนนี้ที่เราเหลือ
อ๋อ
เราต้องอยู่ให้ถึง6 โมงเช้าครับ
กูจะดูอยู่ตรงนี้จากระยะห่าง
เอาไงก็ได้ที่ไม่ใช่เสาแผดกับเทียนอะ
ตามไปกูดิ
คือจะไปข้างนอกกันเหรอ
มาได้เว้ยรอมาดิ
อ๋องั้นพวกมึงออกไปเลยเดี๋ยวดูจอให้
<chuckles> ดูให้หนาวดิ
เอาไอ้ในจอแม่งหัวจะหลุดมันตายเลยเหรอไม่ดับ
ๆโอ้ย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 ใจกูใจกูใจกูสลายใจกูสลาย
มึงไปเดินชนไป
ตัวอะไรวะ
ใจกูสลาย
เดิน มันไปเดินชนหุ่นพี่มันไปเดินชนหุ่น
โอ้ย
มันไม่ได้ชนมันตายเลยพี่
โอ้ย โอ้ยโอ้ยใจกูใจกูสลายเลยอ่ะโอ้ยหัวใจกูไม่ฮะกูแบบเดินไปแบบเอยเอยเอย the Freddy the Flashbang the Freddy the Flashbang
เฟรดดี้ เฟรดดี้แฟนแบบผมแล้วมัน
แล้วกู แล้วกู
ก็ดับไปเลย
แล้วกูไปเดินตรงมันแล้วกูแบบโอ้ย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 ไอ้เหี้ยกูแบบไม่เฮ้ยไม่ฮะคือแบบว่าไม่ฮะคือหัวใจสี่ห้องกูเลยจะแตกสลายโอ้
เอาดูกล้องให้หน่อยครับ
เสียงในจอเสียงในจออย่างเงี้ยเลย
โหมึง แบบเฟรดดี้เฟรดดี้ ใจเลยไอ้เหี้ย yellow ไอ้สัตว์แม่ง yellow jump scare กูไอ้เหี้ยไอ้เป็ดเอ้ยเดี๋ยวมึงเจอกูเป็ดทำคอยากเลย
มัน คือ มันคือชิก้าเว้ยมันคือชิก้า
มีใครกันอ๋อ ถ้าคนอื่นดูจอเราก็ดูจอไม่ได้ด้วยเนาะ
ไม่ได้ไม่ได้ดูได้แค่คนเดียว
โอเคโอเคเรียวเรียวเรียว
โอเคถอยออกมาแค่อยากรู้เป็นยังไง
โอ้ยมึงรู้อะไรไหม กูแบบว่ากูเป็นวิญญาณแล้วกูแบบมองข้อมูลในการที่แบบว่า
อะ
บางหมีหาย
ฮะอะไรนะ
หมีหาย
มีอะไรพี่กระต่าย
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ
กระต่ายกระต่ายกำลังเดิน
ไอ้เหี้ย
ตาเรียกหมีหมด
มาทางขวากระต่ายมันกำลังเดินมาทางขวาเดี๋ยวรอดูให้
นั่นแหละมันกำลังมาตรงทางไอ้นัทน่ะกูเห็นแบบร้ายแรงมากเลยนัท ทำไมท่าเดินมันเหี้ย
อันนี้ห้องน้ำ
ไอ้แอนิเมชัน
ภาพหลอนภาพหลอนเรากูละ ทางซ้ายใกล้มาถึงแล้วใกล้มาถึงแล้วระวังระวังระวังซ้าย มาแล้วมาแล้วมาแล้วปิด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 
เฮ้ยตัว เฮ้ยตัวหมีพวกมึงก็ดีนะเว้ย Five Nights at Freddy แบบว่าหมูขยับด้วยอ่ะ ดีว่ะดีว่ะ
ปิดซ้ายไว้ก่อนนะอย่าเปิดอย่าเปิดอย่าเปิดมันยังไม่ไปมันยังไม่ไป
เปิดเลย
มันยังไม่ไป
ปิดปิดคืออะไรเปิดคืออะไร
เนี่ยตอนนี้ปิดอยู่เนี่ย
วิญญาณคู่นี้ไม่สามารถเข้าประตูทางซ้ายได้ เปิดประตูให้วิญญาณเข้าไป ผีวิญญาณร้ายจะตามหลอกหลอนคุณ
อะไรบ่นอะไรวะเป็นผีแล้วบ่นอะไรเนี่ย
เอ้ยเป็ดเดินแล้วนะเป็ดเดินไปแล้วนะ
ชิก้าชิก้า ชิก้าเดินละ
เป็ดเดินแล้วเหรอ เป็ดมันใกล้ถึงที่เราอยู่ยังล่ะ
ยัง
ยังไม่มายังไม่มา
ผีวิญญาณร้ายจะตามหลอกหลอนคุณ
โอ้ยเฮียนะ ไม่เป็นวิญญาณมาพูดกับ
มันมีผีอยู่ในนี้ว่ะ
บอนนี่ไปไหน
บอนนี่อยู่ซ้ายมือเรา บอนนี่อยู่ใกล้เรามากตอนเนี้ย อะไรน้ำหนัก
กระซิบหาแม่ง
ไอ้เหี้ยผีวิญญาณร้ายไม่ไปพูดคุยกับพวกมึงได้เลยเว้ยไอ้สัตว์ ควรตายแล้ว
นัดดูซ้ายดูขวาหน่อยเดี๋ยวดูจอให้ว่ามันจะมายัง
ยังไม่มากูดูให้อยู่ข้างนอกอ่ะ
โอ้โห spoil ขนาดนี้ไม่ต้องเล่นแล้วมั้ง
เฮ้ยมึงดูดิ มึงเป็นวิญญาณที่โคตรโกงมากเลยเว้ย
ชิก้าอยู่ห้องน้ำ บอนนี่อยู่ห้องข้างเรา
คือกู ก็คือกูสามารถดูให้มึงได้เลยอ่ะ
โอ้มันอยู่ข้างๆจริงๆมันอยู่แบบข้างๆจริงๆอ่ะ
แดงคือปิดเปิดประตูอ๋อ
ใช่ใช่ใช่
มันจะมียูสไลท์กับโคสดอร์ ชิก้าอยู่ไหนวะชิก้าหายแล้ว
4 โมงอ่ะ
เอ้ยชิก้าโอชิก้าอยู่ประตูข้างเรา สองฝั่งเลย
มันอยู่แบบใกล้แบบใกล้จ๋าเลยใช่ไหม
ยัง
ไอ้วันนี้มัน
ชิก้าเดินมาแล้ว
มาแล้ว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 
ชิก้าเดินมาแล้ว
คือมันโผล่ที่ประตูไหมหรือแค่เดินผ่านถ้าเดินผ่านยังไม่
มาข้างๆเนี่ยมันมาข้างๆเลย
อ๋อไปถึงอยู่ข้างประตูเลยใช่ไหม ไอ้บันนี่มันมายืนแคมป์นานแล้วอ่ะบันนี่อ่ะ
เนี่ยฟ็อกซี่ด่ากูดำอยู่เนี่ย
มึงก็เนาะ
ลิจิต
เฮ้ยเดินแล้วเดินแล้วเดินแ
เนี่ยอันนี้คือโจมตีเนาะอันนี้เขาเรียกว่าโจมตีเนาะโอเค
ว่าไง ใช่ใช่โจมตีโจมตี
ต้องยืนข้างๆแบบนี้ชิก้าอยู่ไหนด้วยหน่อย
ชิก้าอยู่ตรงกลางกำลังเดินไปไหนไม่รู้ห้องน้ำปะวะ
บันนี่หายไปแล้ว
ใช่ใช่ใช่เดินไปห้องน้ำ
บันนี่หายไปแล้วเนาะ
เฮ้ย5 AM 5 AM แล้ว
เหลือชั่วโมงนึงเป็น20 ตัวกำลัง
บอนนี่บอนนี่อยู่ห้องเก็บขยะเอ้ยห้องนี้พาลง ยัง
กูไม่เจอชิก้าว่ะ
ชิก้าอยู่ห้องน้ำ
มืดมาก อ๋อห้องน้ำว่ะฟังไปดิ ไม่ได้ยินเสียงนะ อ๋อโอเคโอเคเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วใจละเข้าใจละ โอ้
เฮ้ยเช้าแล้วไอ้หนาวได้เกิดใหม่แล้ว
หรือว่าไม่ได้เกิดใหม่นะ
กู
เกิดใหม่เกิดใหม่
ก็คือกูตาย
<laughs> แล้วนี่คือต้องเดินออกไปเหรอ
ใช่เอาไปซื้อของ
เป็นไร
ไม่เป็นไร
เอ้าแต่กูยังเป็นวิญญาณอยู่อะ
ถ้าไปหามันจะตายไหม
ไม่ให้ออกก่อนให้ออกก่อนมานี่มานี่ออกประตู
ออกตัวไหน
ถ้าเดินชนใส่นี่จะหาจะตายไหม
อ๋อนี่ไง น่าจะตาย
โอ้ เอ้ามืดเลย
อ๋อชน exit แล้วไง
เอ้า ไอ้โน่บทบาทในกาดไอ้เหี้ยตาย
อะไร <laughs> ไอ้น้ำหนาวตาย
บทบาทกูตายดูชื่อกู
เฮ้ยแล้วเป็น7 บาท ได้เกรด B วัด
ระดับ ระดับสี่ไอ้น้อง
นัดได้เลยอ่ะ
เชี่ย
นัดได้ A ว่า
บีเหมือนกันบีบี
พี่เบลก็ B ใช่ไหม
มีครับ
โอเคจัดไป
ก็อยู่แต่ข้างในไงไม่ได้ออกไป
กลางคืนนาทีสองเที่ยงคืน
ที่อันนี้ที่คิดไว้นะภาคสี่สำหรับตัวรู้สึกน่ารู้สึกว่ากลัวสุดแล้วภาคสี่น่ากลัวสุด
ยาม เฮ้ยมีนี่ด้วยเฮ้ย ปืนช็อต
โอ้โหร้อย ร้อยเลยนะ เราไม่มีตังค์ซื้อทั้งนั้นอ่ะแล้ว ผมจะไปซื้ออะไรด้วย
ผมซื้อนาฬิกาไปแล้ว
ขออนุญาตทักทายก่อน
หลายชนนะ
เอาดิ ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย มึงเดินเข้าไปแล้วไปนี่ซะ กูอยู่ข้างนอกเอง
ไม่ไป
โทรศัพท์
โอ้เชี่ย
โทรศัพท์คือเริ่มงานรับโทรศัพท์คือเริ่มงาน
ไอชิก้าเดินแล้วชิก้าเดินแล้วพวก
ชิก้าเดินแล้วเนาะ
ฉันอยู่ข้างนอกอะ
นัดกลับห้องมาเลยกลับห้องมากลับห้องมา มันเดินตามหลังมึงอยู่ เดินกลับห้องมาเดินกลับห้องมา
มันเดินแล้วมันเดินแล้วฝั่งซ้ายมันเดินแล้ว กูดูอยู่
<laughs> ไปดูตรงนั้นเดี๋ยวตายกัน บันนี่ก็เดินแล้วชิก้าก็เริ่มเดินแล้วด้วย
มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้ว
ใกล้อยู่ห้องน้ำนะครับ
เฮ้ย ไม่ได้แดกหรอก
อะไร มันเดินผ่านเฉยๆใช่ไหม
ใช่
มันก็ยืนแคมป์รอเราตรงนี้แหละ
เสียงอะไรวะ
It's me เฉยๆภาพหลอน หัวชิวนะ
เฮ้ยมันมา
ใกล้อยู่ที่ห้องน้ำ ปล่อยอย่าไปขวางทางอย่าไปปิดไม่ต้องปิดมันยังไม่ได้เป็น pattern โจมตีมันแค่มาผ่านรอโจมตีเรา
เหรอ
ใช่ครับ
ทำไมหน้านะมันมืดจังวะ
<laughs>
ขอโทษนะ มืดจริงๆเลยมึงอะกูมองไม่เห็นว่ะ เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ยปิด ปิดดิมึงรอให้มันโจมตีก่อนนะ
มันหล่อไอ้เวร
จะบอกว่าผ้าม่านฟ็อกซี่เปิดแล้วนะ
ไปแม่งดิ
ชิก้ากำลังเดินผ่าน เข้ามันเข้าตำแหน่งแล้วระวังขวาด้วย
ไปดิ
อุ้ย ฟ็อกซี่เตรียมวิ่งแล้วนะระวังซ้ายระวังซ้ายที่ผมบอกว่าปิดก็ปิดประตูนะ
ปิดเลย
บอกว่าปิดก็ให้ปิดบักหำ
บอนนี่กำลังเดินมานี่นะ
ฟังกูนะไอ้ตุ๊ด
โอ้โห
พี่เบล
ลาย
เปล่าไม่มีอะไรพี่
เอา
ไรเก
เอ้ย ตุ๊ด
<laughs>
มันนี่อยู่ในห้องนั้นห้องพาโลง
ใช่ใช่ใช่ ใช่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  บอนนี่เดินแล้วบอนนี่เดินแล้ว
อยู่ข้างหน้าบอนนี่ว่าไงมาหำ
ซิกแซกเลยซิกแซก
ถ้าปิดตอนไอ้หนาวกำลังทำแบบนี้
อย่าพี่เบลไม่เอาไม่เอาไม่เอาพี่เบลไม่เอาไม่เอา
นะ จะโดนหั่นไปสองซีกไหม
โดน
ไม่เหลือไม่เหลือเลยแขนหลุดแขนหลุดด้วย
หำหลุดเลยแหละนาบอก
เอ๊ะ
คิม
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว โอ้
วิ่งมาโคตรเร็วเลย
อะไรวะนั่นน่ะ
ฟ็อกซี่ทุกวัน
ฟ็อกซี่มันวิ่งมาเลยตัวหมามันจะวิ่งมาเลย มันฟ็อกซี่เราฟังแค่เสียงพอแต่ว่าเราดูได้ว่ามันมาพร้อมตอนไหน
โอ้ยเหี้ยไอ้เหี้ยไม่รู้เหี้ยอะไร
เป็นอะไร
ไม่โดนหั่นนี่หว่า
เป็นอะไร
ใครปิดประตูวะพี่เบล มืออยู่เฉยๆตีมือเลย
ไม่ใช่ ไม่ใช่
หรือตีมือเลย
ไม่ใช่กู
กูเอาไม้เรียวมาตีมือเลยฮะ
เดี๋ยวไม่ใช่กู ผมโดนใส่ร้าย
What happened?
อะไร ไปดูกล้องดิหา
มึงเป็นไอ้บอสเซอร์นี่ใช่นะ
ทำไมในทีมกูมีแต่คนทำไมกูมีแต่พนักงาน
กูดู
panic เนี่ยทั้งทีมเลยเนี่ย
ก็คือ
อะไรไอ้หนาวกูดูฝั่งนี้อยู่อะไรของมึงเนี่ย
บอนนี่กำลังมาครับ อะไร
ไหนบอนนี่พี่ปิดประตูมา ไม่เห็นบอนนี่เลย
เฮ้ยมันไอ้เหี้ยนัทมันกูอยากตบไอ้นัทมาก
มันวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว ไอ้ฟ็อกซี่วิ่ง ไวจังวะ
กูอยากตบไอ้นัทมากเลย
ตบอะไรวะไม่ทำอะไรเลย มึงหลอนแล้วเหรอมึงโดนผีเอ้ยชิก้าปิดเออ
น่าตบคนที่มันปิดตืออย่างเลย ตีมือเลยฮะมือไม่อยู่ซิบอลหนึ่งนอ ไปยัง
อยู่หน้ากระจกเลยเนี่ย
งั้นเอาจริงๆนะ
อุ๊ย
อะไร <laughs> หันมานี่ดิหันมานี่ดิ หันมานี่ดิ เป็นอะไร
มันชอบทำให้กู panic อ่ะ
เฮ้ย โอ้โหจบละ
เพนิคอะไรวะ
โอ้ย
ภาพหลอน
มันเป็นเหลือเปอร์เซ็นต์แล้วเหลือเปอร์เซ็นต์แล้วไอ้นาง
ตัวภาพหลอนครับ
เหลือเปอร์เซ็นต์แล้ว
ชิล ไหวชิล
เช้าแล้วเหรอเนี่ยจีจี้
เนี่ยไหวชิล panic อะไรกันวะ
เออ
มืดทันว่ะค่อย
เออ
panic ประตู อ่ะหาเรื่องไม่เลิกอะ ออกเลยออกเลยออกเลยทิ้งไว้นี่แหละทิ้งไว้นี่แหละขังให้มันอยู่กับหมีทั้งวันเลย
อืม มันบ้าก็บอกอยู่
ไม่ได้เกลียดอะไรอะอยากรู้อะ
ไอ้น้อง ไอ้น้องไนท์การ์ดไม่ใช่วิลล่อสีเขียวเลยสีเขียวแล้วเมื่อกี้สีแดง
เฮ้ยได้ 14 บาท
เงินเดือน 14 บาท
เรท B
ดี
น่าจะ A ไหมอ๋อ B เหมือนกันเหรอ
นัด
อืม
ไปทำสะอาดกูไหม
ไม่
ไปไปกู
เอะมันต้องทำไงคือ ปิดพอดีอะไรแบบนั้นเหรอแบบ
คือ ใช่ใช่ครับแต่ว่าเขาท้าทาย
จังหวะฉิวเฉียดใช้พลังงานน้อยที่สุดประมาณนั้น
ถูกต้อง
ถ้ากูไปทำสะอาดได้ปะได้เดี๋ยวอาจจะได้เงินเดือนด้วย
เฮ้ยลองดูลอง
มันก็เป็นพาโลงนะ
กูเป็นอยู่แล้ว
อ๋อมันมีให้ทำความสะอาดสามอย่างนี่
โอ้ยขอโทษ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 
ไอ้ดีไม่หยุด
ขอโทษขอโทษขอโทษกูตั้งไว้ที่เมาส์อ่ะขอโทษขอโทษ
โอ้โหแค่กดเมาส์ก็เล่นแล้ว